สวัสดีค่ะพี่น้อง Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ก็พามาเลาะสวนยามเช้าค่ะพี่น้อง อันนี้คือต้นกล้าพริก Yaisom เอามาเพาะลงถุงดำไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้น อันนี้พริกตระกูลจินดา กินแล้วเห็นว่าเผ็ดก็เลยเพาะไว้ค่ะ อันนี้ต้นกล้ามะเขือ ลายเขียวค่ะพี่น้องมะเขือเปราะ หอมแย้นี่ พี่น้องนี่ เห็นไหมเห็นไหม ผักชีใบเลื่อยค่ะ หอมเปบ้านเฮานั่นแหละ อันนี้เม็ดเขาล่นเนาะแต่ก้อนนี่นี่นี่ กระถาง Yaisom มาตั้งแถวนี้แหละ อันนี้เอาหอมแย้มาแทนนี่ เพิ่งเห็นค่ะพี่น้องเบิ่งนะกว่านี่ เหยียบไปเหยียบมาจังสิแม่นจักรอบเลย โอ้ยปล่อยไว้นี่ก่อนค่ะ หอมแย่เนาะ หอมแย่นี่กำลังงาม อันนี้ต้นกล้าพริกยังบ่ได้ลงปลูกค่ะพี่น้อง ปลูกในกระถางก่อน ยามเช้าเนาะเสียงจิ้งหรีดฮ้องค่ะพี่น้อง อันนี้ ที่ Yaisom ปลูกใหม่ค่ะ จากถุงดำที่เพาะไว้ในถุงดำมันเหลือ Yaisom ก็เลยมาปลูกไว้ นี่ อันนี้ใบเขาบอกงามเด็ดออกเบิดค่ะ <laughs> นี่ ติดดอกอ่ะ ส่วนด้านนี้เพิ่งหว่านเมื่อวานค่ะพี่น้องเมื่อวานวันที่เจ็ดเนาะ วันนี้กับวันที่แปดนี่ บ่ฮู้ว่าเม็ดเขาสิออกอยู่บ่คือผักกาดกวางตุ้งกินต้นกินใบนะคะ Yaisom มาหว่านไว้แล้วก็ ด้านนั้นก็ เม็ดมะฮุ่งค่ะเม็ดมะละกอ จักพันอย่างแหละพันหวานกินแซ่บเนื้อหนากรอบหวานอร่อย Yaisom ก็เพาะไว้ค่ะพี่น้อง อันนี้คือ ต้นกาพริกแถวนี้ก็เกิดเอง ผักอีตู เลาะสวนยามเช้ามืดอันนี้กระเจี๊ยบเขียวค่ะพี่น้องแก่แล้วเนี่ย แก่แล้วอันนี้ ผักชีฝรั่งมืดเนาะค่ะ <laughs> มืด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  แมงเต่าทองกระปุกกระโปดอยู่ ผักอีตูแมงลัก ขึ้นช่ายก็มีค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ตัดไปขายแล้วนะคะ ตัดไปขาย แม่ค้าสั่งเอาไปขาย มะเขือ ที่ต้นกล้าเขาเอาให้แล้ว Yaisom ปลูก กำลังติดดอก อันนี้เกิดเองนี่ผักอีตู ดอกดาวเรืองค่ะพี่น้อง นี่ ดาวเรือง ดาวเรือง อันนี้งัวเหยียบค่ะ งัวก็ดื้อดื้อย่างบุกเข้ามาเลย นั่นก็มะเขือ นี่ต้นกล้าพริกที่ Yaisom เพาะลงถุงดำนั่นแหละพี่น้อง นี่ยังเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีต้นน้อยๆหลาย แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ที่ต้นใหญ่เนี่ยเนาะ สิบเอ็ดต้น โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว <laughs> ดอกแก้ว อ้าว รับ <laughs> บ่แม่นดอกแก้วนะอันนี้ อุ้ย เนาะ ลงซื้อแล้วเด้ แม่นพี่สังอันนี้ <laughs> ตายตายมุนเบิดเลย โอ้ย โอ้ย แนวใดก็มีเบิดเนาะฮะนี่ มีซับนี่ฮะ มีซับนี่ โอ้ย ลงซื้อมาเจ้า โอ้ อันนี้รับเงินเนาะ โอ้ย มีแต่ว่าดอกแก้ว รับเงิน รับเงิน แตง ลาน้ำค้าง ผักก็ยังบ่ได้เบิ่งค่ะ ต้นหอม หอมเลยนี่ หญ้าก็ยังเยอะ ด้านนี้คือปลูกใหม่ค่ะพี่น้องนี่ก็ เพื่อเขาสิฟื้น เพื่อสิงามก็ใช้เวลาหั่นเด้บ่ เลยเป็น <laughs> หอมเลยเป็นดอกพี่น้องก็เป็นดอกขึ้นนี่เลยนี่เห็นบ่ โอ้ หอมเลยเป็นดอกนี่ ดอกเกิดเร็วขนาดนี่ ที่ Yaisom ปลูกปีที่แล้วเนาะ หอมเลยบ่เป็นดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าสูญพันธุ์หมดแล้ว โอ้ยหมา โอ้ เด็กๆ พุ่น โอ้ยหนูสิ้นก็ได้พุ่นน่ะ นี่ข้าวโพด Yaisom เนี่ยใกล้จะได้กินแล้ว ใกล้จะได้กินแล้วนะคะ งัวกะเลาะ คู่มืออยู่พี่น้องเอ้ย เห็นใบอัน มะข้าวโพดเนาะเขียวๆนี่เพิ่นก็ โอ้ยรีวมาใส่เลยแหละต้นนี้ ด้านนี้มีสองต้นฝั่งนั้นก็มีสามสี่ต้นค่ะ อันนี้คือบ่เป็นมากแล้วเนี่ย ไม่มีเม็ด เอาไปให้วัวกิน แตงกวาก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็พริกปลูกใหม่ ด้านนี้มีสามต้น อีกต้นนี้ก็นี่ไง ต้นนี้ อะไรแวบๆ แตงกวาก็สงสัยยังไม่ติดลูกพี่น้องเอ้ย ดอกตัวผู้เพิ่งจะมีไง นี่ไง ซีดค่ะ เพราะว่าเพิ่งมีดอกตัวผู้ โอ้ยเนาะ แม่นพี่สั่งเด้อันนี้นี่ กวนเถอะนะ แม่นซาด <laughs> เลาะยามเช้าเนี่ย แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ แบตก็จะหมดแล้ว ยายสมก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ